โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ลงน้ำด้วย ครับวันนี้เราอยู่ที่ศิริพาร์ค แอนด์ซู นี่นะครับที่จอดรถก็จะอยู่ด้านหน้าของสวนสัตว์เลยนะครับ สำหรับสวนสัตว์ศิริพาร์คแอนด์ซูนะครับ จะอยู่ห่างจากสวนเสือศรีราชาเดิมประมาณ สามร้อย เมตรนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ค่าเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
โอ้ยมีน้ำตกด้วยดูดิ โอ้โหปลาคาร์ฟเยอะมาก เพื่อนดูปลาคาร์ฟดิ เข้ามาก็จะเจอนี่ครับบ่อปลาคาร์ฟเลยปลาเยอะมาก
อ่ะเหรียญสิบ
เดี๋ยวเราหยอดให้อาหารปลาก่อน
แลกเหรียญหยอดไปก่อนแล้วก็หมุน หมุนสองรอบ ได้แล้วได้แล้ว
สิบบาทให้อาหารปลา ปลาเยอะมาก โอ้โห เหลืออีกหนึ่งลูกนี่ไง นี่เหลืออีกหนึ่งอัน
เอาใส่ถุงเลยก็ได้ลูก ยืนเอาดีกว่าเปียกหมด จะแย่งกันทำไมวะกูก็เทหมดเลยดิ
โอ้โห
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้นี่เต่าอะไรครับ
เต่าอะไรครับ
เขาบอกว่าอย่าเอานิ้วยื่น
อย่าเอานิ้วยื่นลงไปในกรงนะครับ
ไปในกรง
งับเลยนะนั่น
เต่า วิน่ารักอ่ะ กูเกิลน่ารักมากเลยอ่ะ
หลับอยู่ครับ ไปดูปลาช่อนอเมซอนครับ เห็นไหมครับ เรามีให้อาหารปลาด้วยให้อาหารได้ด้วยนะ
เกินให้ไหม
โอ้ใหญ่มาก
ทำยังไง
เฮ้ย โอ้จระเข้เยอะมาก
เฮ้ย จะได้ไม่ต้องถือ มาแล้วกูเกิลจับไปดีนะลูก
อุ้ย ทำไมมันโยกอ่ะ ว้า
กูเกิล
อีกห้านาทีนะครับเปิดประทานนะครับส่วนท่านใดที่ไปดูหมูที่
ไปเรียบร้อย
ตัวจริงปะ ของจริงเลยนั่น หมูนอนอยู่
ครับ มาดูรายการแรกครับหมูที่เลขบวกลบคูณหารนะครับรายการที่สองคือหมูที่แข่งครับขอเสียงตบมือด้วย ครับอายุหนึ่งปีนะครับบวกตองหนึ่งบวกสองได้เท่าไหร่ลูกหนึ่งบวกสองครับ โจทย์ต่อไปครับเป็นโจทย์ลบเอาหกลบอะไรดีครับ หกลบสองหกลบสามหกลบสองขอบคุณครับ ไปหกลบสองลูก ไปหมดยัง โอเคครับถูกแล้วครับเสียงตบมือกับพ่อตองครับ อยู่ฝั่งไหนลูกหาเจอหรือเปล่า หาเจอไหม โอเคนะครับหาเจอแล้วครับลูกที่สองก็หนึ่งสองสามไปแล้วไปแล้วครับวิ่งไปแล้วครับตีโค้งไปแล้วตอนนี้เข้าสู่ทางตรงแล้วครับเข้าสู่เส้นชัยเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ยหมูหมดแรง โอเคครับสองรายการหมูที่เรียกหมูหมูวิ่งแข่งก็จบลงอย่างนี้นะครับ
สนุกไหมครับ หมูนอนอยู่อ่ะ สวัสดีครับ ตัวนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ ไปดูช้างกันดีกว่าครับ ครั้งแรกให้อาหารช้างได้ด้วยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ให้อาหารอย่างอื่นกันลูก หากินเยอะจริงๆ Google
โอ้ยขอตัวนี้ก็ขอตัวไหนก็ขอ
ป้อนไม่ทันเลยเนี่ย
จะรอนั่งช้างครับ โอ้ยนี่ Google รอนั่งช้างครับ
อุ้ย Google จะได้นั่งช้างครับตื่นเต้นเอ้ารองเท้าถูกตั้งแต่แรกเลยครับ
เคยนั่งไหมเนี่ย เคยนั่งไหมเนี่ย
ไม่ไม่เพิ่งเคยนั่งอยู่
ช้างวันนี้เฉยเลย
ฮะ
พวกก็เลยไม่เคย
เฮ้ยทำจริงกล้านั่งเปล่า ไปแล้วนั่น คนนั้นไปแล้ว ตอนนี้ Google อยู่บนหลังช้างครับ
จับไหมปุ้ยนะลูก
จริงๆก็ลงน้ำได้
ดูว่าช้างลุยน้ำได้น้ำลึกหรือเปล่าเนี่ย
ลงน้ำด้วย
เลือดจับผ้าดีๆนะลูก
โยกเยกสนุกไหมล่ะ
ยกเยกเลยลูก
พี่ช้างพารับสิ่ง ตอนนี้เราเข้ามาในป่าแล้วขึ้น
น่ากลัวมากเลยครับ มีเสือด้วยครับ มีจระเข้ด้วยครับ
เฮ้ยจระเข้นะ มีจระเข้ยักษ์ด้วย
เข้ยักษ์กับเสือด้วย อยู่ในป่าเมซอนครับ
อยู่อยู่กับพี่แหละ
ช้างจะเข้าไปยังไง เข้าไปในซอง
ใช่ครับ ถึงแล้วครับ เราลงจากหลังช้างแล้วครับ นี่เกิลตัวอะไรครับ
แคทเมียหรือเปล่า
แคชเมียร์เปล่าเนี่ย
เมียแท้
เมียแก <laughs> ไม่ใช่แคทเมียใช่ไหม
เมียแคทเออไม่ใช่ใช่เมีย
เอ็ดเมีย
อีกัวน่าอุ้มไม่ได้นะเนี่ย แต่มันจะกัดเราไหมตา
ทาง ทางเข้าด้านใน
ไป
ตัวนั้นน่าจะเป็นแม่ละมั้ง ตัวตัวที่อยู่
ตัวไหนครับเป็นแม่
ตัวไหนอ่ะ
นั่นไง
พาไปดูกระต่ายครับ
ไม่ใช่กระต่ายนะหนูอะไรสักอย่าง
เออหนู
เท่าไหร่โกโก้ห้าสิบเท่าไหร่
เอาอันนี้แรก
มันยังไม่เห็น ลงต่ำกว่านี้ครับ นี่มาแล้วมาแล้ว ลงตะกร้าไหมล่ะครับ ลงไหม หมดแล้วไม่มีแล้วนะ โอ้ยแมงป่องเพียบเลย อย่าไปทำเขาดิ อันนี้มันแมงแมงป่องสีลุงปะเนี่ย โอ้อันนี้จะเป็นโซนที่ทางเข้ามานะครับ ก็จะมีสวนดอกไม้ยักษ์แบบนี้นะ แล้วก็เอลวิส นักร้องนักร้อง เฮ้ยมีกบด้วยอ่ะนี่ กบอย่างที่อ่ะ นี่กบ
หมาป่าด้วยไง สุนัขจิ้งจอกสีน้ำตาล
สุนัขจิ้งจอก
ไม่ร้อนแบบ
หลับ
มันกินกระต่ายได้นะ
ใช่ สุนัขจิ้งจอก
มันมันมันต้องมีอาหารตรงกระต่าย
แล้วนี่อะไรครับ
ตรงนี้อะไรครับ มีบ้านอะไรครับ
ไม่มีโบเบ๋ว่างเปล่า
นี่